สวัสดีครับ อยู่กับ eFootball Mobile 2024 นะครับวันนี้เป็นอัปเดตนะครับในวันพฤหัสนะครับที่ 21 นะครับกันยาก็เดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรมาแจกมั่งนะครับวันนี้ แจกเทรนเนอร์มีแจกกล่องสุ่มนะครับ 1 แล้วก็แจกเสื้อนะครับ ได้ เนย์มาร์ New Journey นะครับ1นะครับเป็นเนย์มาร์ตัว New Journey ตัวนี้นะครับ เป็นแจกฟรีนะครับ แจกฟรีนะครับเดี๋ยวเรามาดูค่าพลังเนย์มาร์ตัวแจกฟรีตัวนี้นะครับ ตัวเนย์มาร์นะครับเวลตันนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับเนย์มาร์ก็จะเป็น Overall 95 นะครับ ตำแหน่งหน้าต่ำนะครับ Second Striker นะครับ ค่าพลังประมาณนี้เลยนะครับ เผื่อใครได้แล้วคิดว่าจะ training เอามาไว้ใช้นะครับ ค่าพลังประมาณนี้ เท่าที่ผมเทียบดูกับตัวก่อนหน้าก็ตัวนี้จะเด่นแค่เรื่องของการเลี้ยงบอลการครองบอลนะครับ 3 อย่างนี้ครับ ส่วนที่เหลือก็ ไม่มีอะไรที่เด่นกว่า ฟีเจอร์ตัวก่อนๆที่เคยแจกมานะครับผม โอเค ต่อมานะครับ เรามาดูในตัวเกมกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวเข้าไปรับของก่อนนะครับ ก็แจกเป็นเนมานะครับ แล้วก็จะเป็นกล่องสุ่มนะครับ เหมือนเดิมนะครับ Partner Club แมนยู เซมิโล แจกอีกหนึ่งตัวก็คือเป็นกล่องสุ่มนะครับ แต่ต้อง ทำอีเวนต์นะครับ ทำอีเวนต์ 3,000 คะแนนนะครับ ในตัวของทัวร์อีเวนต์นะครับ ก็คือทำตัวนี้ครับ 3,000 คะแนนนะครับ ก็จะได้กล่องสุ่มนะครับ มา 1 ใบนะครับ เอาไปสุ่มเปิดตัวนักเตะนะครับแล้วก็แจกทองนะครับ 50 แรกมาจากตัวทีมชาตินะครับ 50 แรกมาจากทีมชาตินะครับ แล้วก็ อีก 50 ได้มาจากไหน อีก 50 ได้มาจากการทำ mission นะครับ จะเป็น mission ของเมสซี่นะครับ ที่กลับมาให้ทำ Objective เพิ่มแล้วนะครับทำสำเร็จ 6 Objective นะครับ ก็จะได้อีก 50 e-football coin นะครับ ก็ทำไม่ยากครับ ถ้าใครไม่รู้ว่า ทำยังไงก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ แล้วเขาก็จะพาเราไปเลย ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับอีเวนต์เปิดใหม่วันนี้นะครับ ก็อย่าลืมเล่นแล้วก็เก็บของรางวัลให้ครบนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ